I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream, okay, this a dream, and I pray as a team, one day.
ท่านผู้ชมยังสงสัยไหมครับว่า ซูเปอร์แมนนะครับยังเล่นได้อยู่ไหมครับสำหรับผมคิดว่า น่าจะเล่นได้นะครับในซีซั่นที่สิบสี่นี้นะครับผม
Wow.
โอเคครับก็ขอสวัสดีท่านฟังทุกคนท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับเข้าสู่รายการ DPH กับผมนายดีเป็นคนเดิมเพิ่มเติมคือวันนี้อยู่ในการ กลับมาเล่นซูเปอร์แมน อยู่แล้วนะครับ ก็ในโหมด อ่า ห้า วี ห้า นะครับผม ก็ไขข้อข้องใจนะครับว่า ซุปยังเล่นได้หรือเปล่า นะครับตอนนี้ก็ มาเริ่มเกมตรงกลางก่อนนะครับผมเพราะว่าไม่มีใครมานะเออ ตรงนี้ครับก็ ยังไม่มีอะไรครับ ขอ นี่มาดิมาดิ มาดิตาลุงอีกนิส ก็มาดิครับอืมดันไปหนึ่งทีครับ จังหวะนี้โดนเขา เราเสียเปรียบนะครับผม จังหวะนี้เราพยายามป่วนเลนต่างๆก่อนนะครับเพราะว่าเรา เล่นทางด้านโรมมิ่งนะครับแต่กูจะมาเล่นโรมมิ่งนะเออแต่แม่งไม่มีใครมากลางเอ้ยตอนนี้ไวโอก็มากลางแล้วนี่ครับเราพยายามมา ป่วนตรงนี้ครับก็ได้คีปมาหนึ่งตัวครับ ทำให้เราชิงความได้เปรียบได้นะครับผม ตรงนี้ครับตรงกลางยังว่างครับจังหวะนี้ทางที่สองปัดไปหนึ่งปัดว่าวด้วย จังหวะนี้ยังไง น่าจะไม่ได้นะครับ แต่จังหวะนี้กูกดไถไม่โดนแน่ประเด็น เอากดให้เพื่อนถอยก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ตรงกลางนี่ครับ ตรงกลางมันไม่มีใครอยู่นะครับกูต้องไปอยู่กลางแทนนะเออแทนที่กูจะได้โลมแบบ ตามใจหวังนะครับสำหรับ เซตไอเทมที่ผมจะจะออกนะครับก็ออกตามของพี่ พี่อะไรวะ พี่รีมิกนะครับผม ผมไปดูมานะครับก็สำหรับใครที่อยากออกตามก็ไปดูในช่องรีมิกได้เลยนะครับ อะไรวะเล่นอย่างโปรหรือเปล่า นั่นแหละประมาณนั้นนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ยังไม่ค่อยมีการบวกไฟใหญ่ๆนะครับสองอาทิตย์เอ้ย ตรงมังกรมีคนว่ะมีคนว่ะ ก็มาดิ น่าจะตายนะ ตายแล้วปั๊บปัดไปทีนึงครับ first blood เป็นของเรานะครับ ตอนนี้เขาจังหวะนี้ได้สองเลยนะครับ โอ้โห สุดจัดประบอก และอาจจะได้มังกรด้วยนะ แต่ผมเข้าไปซับกลางก่อนนะครับ เคลียร์ creep กลางแล้วค่อยมาช่วยก็ได้นะครับ โอเค ตรงกลางตอนนี้ก็ต้องบอกว่า ทางอิงมิดเขาก็ไม่ค่อยดุดันอะไรมากมายนะครับ ตอนนี้เราก็ได้มังกรมาแล้วนะ ถือว่าแจ่มเลยทีเดียวนะครับผม ตรงนี้ creep เข้าแต่เรายังเข้าไม่ได้นะครับ อ้าวตรงกลางครับ เราต้องคอยมาตรงกลางตลอดนะครับผม อืมจังหวะนี้ไม่โดนว่ะ skill ปัดไม่โดนนะ จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับ ธรรมดา ช่วงต้นเกมยังเขายังไม่บวกอะไรกันมากนะครับผม ตอนนี้ผมก็พยายามโซนเลนบนแล้วก็เข้ามาช่วยกลางนะครับ นี่ครับจังหวะนี้โอกาสดูครับ เขาแหลมมากๆครับ แล้วเราก็ได้อยู่แล้วครับ ตอนนี้ซับซับหนึ่งครับแต่จังหวะนี้โดนเทล slow เทล slow แต่ก็ไม่รอดอยู่ดีนะครับ เอ้า โอ้โห มันมีเคียว what the fuck ตัวฟาร์มเข้ามานะครับ โอ้โห โอกาส หนีหนีหนีเทล เทลน่าจะไม่รอดแล้ว นี่ครับช่วยเทลก่อน ช่วยเทล ช่วยเทลก็ยังไม่รอดอยู่ดี เอาลิงมาซับจังหวะนี้ สวยครับลิง แต่จังหวะนี้ลิงน่าจะต้านทานไม่ไหวนะครับ ก็เยอะเกินนะ ก็ต้องถอยกันไปนะครับผม จังหวะนี้ คลิปนี้กูคิดออกเลย เมื่อซุปยืนเลนกลาง โคตรโหดเนี่ยคลิปชื่อคลิปมันมันมาจากสมองนะ เออ ด้านล่างก็ได้ได้เรียบร้อยครับ ไว โอ ครับ สวยครับ ตอนนี้ก็ สี่ต่อหนึ่ง การเงินก็น่าจะนำนะครับ แจ๋ว การเงินนำเลย ตรงนี้เทลน่าจะโดนคนเดียวนะ น่าจะไม่รอดหรือเปล่า เทล ใช่แล้วครับ กลัวน่าจะตาย ตายเรียบร้อยครับเทล แต่ตรงนี้น่าจะดันป้อมกลาง ว่าจะดันป้อมกลาง ดันไม่ได้นะ เรายังไม่ได้สักป้อมนะครับผม แล้วผมก็ติ๊กระวังเลนมังกรนะครับ เพราะว่าเขาอาจจะดันป้อมมาได้นะครับ โอเคเขาเข้ากลางนะครับผม ตรงนี้ผมน่าจะลงไปไม่ทันแล้วนะ แล้วดู ไว โอ ครับ อ๋อ ตอนนี้ครับ ไว โอ กับลิงมันแย่งกันฟาร์ม น่าจะเป็นกันหรือเปล่า โอ้โห ตอนนี้เสียป้อมกลางอย่างง่ายดายครับ ผมก็จ้องจ้องมองมองอยู่ตรงนี้โอ้โหมากลาง มีจากมากลางมีจากด้านล่างนะครับตอนนี้ดันมาโอ้โหสวยแต่ยังไม่ได้ครับ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะพลิ้วนะครับ ช่วงจังหวะแบบนี้เราก็พยายามโซนให้เพื่อนได้นะครับผม ก็โอเคขึ้นเยอะนะครับตอนนี้ เกมของเราแม้ตอนแรกจะ ยากไปหน่อยนี่จังหวะนี้ใส่ไถสองครับจังหวะนี้เอาตัวฟาร์มก่อนเลยเอาตัวฟาร์มก่อนเลยตัวฟาร์มหนีแต่เราน่าจะตามทันนะครับเพราะว่าความเร็วของเรามันเยอะ ใช้ตาแดงไปเลยครับ แล้วจังหวะนี้น่าจะฟรีป้อมบนด้วยนะเพราะว่า เฮ้ยอีกนิดขึ้นมาว่ะ จังหวะนี้อีกนิดแหลมก็น่าจะมันก็น่าจะไม่รอดโอ้โหกูไปดันผิดจังหวะนี้น่าจะไม่รอดอยู่แล้วนะครับอีกนิด โอ้โหน่าจะรอดว่ะถ้าไปทางนั้นอะ เวนเอ้ย จังหวะนี้ ปัดก็เอ้ยได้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  โดนไปดิครับ Ultimate yeah และตรงนี้มังกรครับไฟโอก็แจ๋ว จังหวะนี้อีกนิดตายนะครับป้อมกลางมีสิทธิ์ได้นะครับผม ต้องรอดูก่อนนะครับว่าจะมีใครมาซับกลางไหมครับสำหรับฝั่งตรงข้าม แต่ตอนนี้อีกนิดยังไม่เกิดนะครับเอาอีกนิดเกิดแล้ว โอ้โหฝั่งด้านป้อมล่างของเรานะครับดันถึงนู่นแล้วนะครับ แล้วนั้นเราน่าจะฟรีป้อมกลางนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้ก็เราน่าจะฟรีป้อมกลางไปนะครับผม เอายังไม่ได้นี่หว่า แต่เพื่อนเราก็น่าจะเอาได้นะเพราะว่าตรงนั้นมีถึง เทลแล้วก็ ยิง อ้าวจังหวะนี้ครับเหมือนตรงกลางครับจะมีอะไรแน่นอนนะครับ ดูก่อนดูเชิงดูเชิงดูเชิง แต่ก็ยังจ้องมองกันอยู่นะครับตรงนี้ ผมเลือกที่จะออกทางด้านขวานะครับ ดูเชิงกันก่อนนะครับแล้วมาเคลียร์ creep ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับให้ creep มันเดินเข้า ชิดป้อมฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะครับ โอเค ไปปัดสวย อ่าแล้วตรงกลางเหมือนจะมีอะไรแน่นอนครับผมต้องรีบไปแล้ว จังหวะนี้ต้องไปรอซับให้เพื่อนครับเพื่อนจัดแล้วยัง เพื่อนจัดแล้วเราต้องไปแล้วครับจังหวะนี้เพื่อนจัดโอ้โห แหลมอย่างนี้แหลมอย่างนี้อันติไปหายไปสองครับเทไปสองครับโอ้โห โคตรสวยครับเอาอีกตัวได้ไหมเอาอีกตัวได้ไหมเอาอีกตัวได้ไหมอือหือลิกเตอร์ ยังไม่ได้ครับลิกเตอร์ ตามจังหวะนี้โอ้โหหิวหิว Quad kill ครับ โอ้โห เกมนี้ จังหวะเมื่อกี้ต้องบอกว่าสวยแบบสวยจัดประหลัดบอกเลยนะครับผม ต้องบอกว่าเกมเรานำมากๆเลยนะครับ เมื่อกี้ทำให้เกมเราดูครับ เจาะถึงป้อมในได้เลยนะครับ ต้องบอกว่าเกมเรานี่ค่อนข้างที่จะนำเลยนะครับ จังหวะโดยการทำจังหวะของซุปเมื่อกี้นะครับ อยู่แล้วครับ แจ๋วไปเชียตอนนี้ตังของผมก็ ห้าพันแปดร้อย นะครับ โอ้โห นึกว่าตัวฟาร์มไอสัตว์ รวยเกิน ตรงนี้ป้อมโหเขามากันแล้วอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ โอ้โห ก่อนอื่นนะครับ ตรงนี้ อืม ลิงโดนแต่ก็ยังรอดมาได้นะครับ แจ๋ว เคลียร์ก่อนกลางนะครับ ตรงนี้ Keep an eye คอยดู อ่า ตอนนี้เหมือนเราจะมังกรนะครับ ก็น่าจะได้ชิวๆนะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะเล่นยากแล้วนะครับ ตอนนี้ออกมาจากบ้านก็น่าจะหายนะครับ เพราะว่าแบบซุปแบกเกินนะครับ ตรงนี้เราน่าจะเดินคลองเลยได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ตรงนี้อะไรนะ ปัดไปทีนึง อ้าว เขาดันล่างกันนะครับ จังหวะนี้เราจะแจมได้หรือเปล่า โอ้โห น่าจะ อื้อหือ กูนี่กดดันไม่โดนไงเมื่อกี้ อ้าว ดันอันติจังหวะนี้ แต่ยังไม่ได้ มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ย โอ้โห อลิส แม่ง โอ้โห โอ้โห ผมน่าจะไม่รอดนะครับ จังหวะนี้โดนตีแล้วสี่ตัว ตาย โอ้โห จบเลยนะครับ เพื่อนเขามาซ้อนได้เร็วนะครับ แต่ไวโอลูกนี้ต้องบอกว่าแก้เกมได้ดีนะครับ ดันบนส่วนไปครับผม แจ๋ว
An enemy has been defeated. Double kill.
จังหวะนี้เกมค่อนข้างที่จะเป็นของเรานะ เพราะว่าเราโอ้โหตังนำถึง หกพัน นะครับ ก็น่าจะชิวๆแล้วแหละครับเกมนี้ แต่ก็ต้องดูก่อนนะครับว่าจะมีอะไรที่พลิกผันหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ซุปของเราก็ผมยังยืนยันอีกเสียงนะครับว่าซุปซีซั่นนี้ก็ยังเป็นซุปที่โหดอยู่ดีนะครับ ในการออกของเซตไอเทมนี้แล้วก็พลังแฝงอันนี้นะครับผม ก็ยังเป็นซุปที่น่าเล่นอยู่ดีนะครับ ตรงนี้ก็มาดีครับ อ้าว ตรงนี้ลิกเตอร์แหลม กูกดดันไม่โดนไงประเด็น ไม่งั้นนะ ไม่งั้นนะ
Your team has destroyed a tower.
ตอนนี้ก็ได้ป้อมเหลือป้อมสุดท้ายนะครับ ทางด้านป้อมล่างนะครับ นี่ไง อีกนิดยาแหลมทีหลังยาแหลม อือหืออีกดึงได้ โอ้โห โอเมนสวยแต่จังหวะนี้ อือหือ ไม่ทันนะครับ จังหวะนี้เราต้องถอยก่อน แล้วจังหวะนี้ดันไป ปัดไป อือหือสวย support ให้เพื่อนได้ดีนะครับ ลูกนี้ลิงเข้ามาก็น่าจะจบที่ตรงนี้เลยหรือเปล่านะครับ เกมของเรา โอ้โห สวยนะครับ ตอนนี้เรามันเหลือแค่ตัวเดียวเองนะ โอ้โห เพื่อนเรามันไม่มาจบเลยอะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถอยก่อนก็ได้นะครับ ตอนนี้เล่นที่คลองก็ยังได้เลยครับ ตอนนี้เกมค่อนข้างที่จะได้เปรียบสุดๆนะครับผมตรงนี้ก็ตั้งผม แปดพัน แล้วนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าอยู่แล้วอะครับน้องๆเราจะมาโซนตรงมังกรนะครับ ช่วยเพื่อนก่อนนะครับตรงนี้ เดี๋ยวเผื่อมีอะไรแปลกใหม่ แปลกปลอมมาดิ แปลกใหม่อะไร จังหวะนี้ดูเหมือนเพื่อนน่าจะจบแล้วนะครับ โดยไม่ โดยไม่เอาของนะครับ ก็น่าจะจบได้นะครับ เพราะว่า โอ้โห ดูไวโอกูยิงอย่างแรงนะครับ ไอตัวอ้วนเข้ามาแล้ว ไอตัวอ้วนเข้ามาแล้ว จังหวะนี้ไอตัวอ้วนเข้ามา อ้าว อลิสมาอยู่อะไรแถวนี้ อุ้ย ตรงนี้ ตรงนี้ไวโอเราโดน มาไม่ทันนะครับ จังหวะนี้หนึ่งหนึ่งกับลิกเตอร์ อ่า จบเกมครับ เมื่อกี้มันเป็นการล่อลิกเตอร์นะครับ แบบให้มันแบบสู้กับเรานะครับ ให้มันเสียเวลาไปการป้อมไม่ทันนะครับ โอเค โอเคครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปซูเปอร์แมนในซีซั่นที่ สิบสี่ นี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ อ้าว เอ็ม วี พี เฉยนะ เออ ก็สำหรับคลิปนี้ เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ บ๊ายบายครับผม ชู